พระธนบดีหรือเขาเรียกว่าพระผู้ประทานโชคลาภความมั่งคั่งนะครับ ต้องบอกว่า นี่คือพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แนะนำให้ทุกท่านเสาะแสวงหามาติดบ้านหรือพกติดตัวพกติดรถ หรือไว้ในที่เก็บเงินของเรานั่นเองนะครับก็คือพระธนบดีนะครับ เขาเรียกว่าพระผู้ประทานโชคลาภความมั่งคั่งให้กับบุคคลที่ได้บูชาและสักการะนะครับ นี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภจริงๆนะครับต้องบอกว่า พระธนบดีเนี่ยมีมาช้านานนะครับตั้งแต่สมัย หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่านี่คือพระธนบดีในรูปแบบเนื้อผงนะครับ และนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้นำมา บูชาและก็สักการะไว้นะครับ ต้องบอกว่าพระธนบดีท่านเป็นพระที่ อยู่ในศิลปะของศรีวิชัยนะครับในยุคโบราณนะครับ ท่านเป็นผู้ประทานสมบัติแก่พระจักรพรรดิแห่งอาณาจักรทะเลใต้นั่นเองนะครับในอดีตยุคสมัยของอาณาจักรศรีวิชัยนั้นต้องบอกว่ารุ่งเรืองสุดขีดเลยก็ว่าได้นะครับ ประเพณีการสร้างรูปเคารพนิยมจึงสร้างรูปของพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวรขึ้นมานะครับปรากฏให้ทั่วตลอดทั้งน่านน้ำทะเลใต้เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาว กฎเกาะชวาหรือจะเป็นชาวอินโดนีเซียในปัจจุบันก็จะมีรูปเคารพอยู่รูปหนึ่งซึ่งต้องบอกว่า รูปนี้ก็คือพระธนบดีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนทิเบตเนปาลหรือศาสนาพุทธก็จะนับถือท่านนะครับ ต้องบอกว่าพระท้าวธนบดีนั่นเองนะครับท่านเป็นพระที่ จัดสร้างขึ้นเพื่อ ความเป็นสิริมงคลความเป็นโชคลาภ นะครับต้องบอกว่า เป็นความมั่งคั่งนะครับถ้าใครถือมีพระธนบดีไว้อยู่ในครอบครองต้องบอกว่าการบูชาพระธนบดีเนี่ย ในอดีตนะครับท่านบอกว่าใส่ไว้ในตู้เก็บเงินหรือตู้ลิ้นชักเซฟหรือกระเป๋าสตางค์นะครับหรือว่าถ้าเราทำการค้าขายเนี่ยก็ไว้ที่หน้าตู้ค้าขายของเราจะไว้หน้ารถในการประกอบอาชีพก็สามารถได้นะครับ สามารถบูชาติดตัวเดินทางใกล้ๆไปติดต่อธุรกิจการงานได้อย่างดีมากๆนะครับการอธิษฐานขอพรก็ขอโชคลาภค้าขายนะครับขอให้ขายดิบขายดีให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาทั้งแปดทิศเสนียดจันไรสิ่งอัปมงคลก็อย่าได้เข้ามากั้งกลายทั้งแปดทิศเลยก็ว่าได้นะครับ โดยท้าวธนบดีก็จะมีพระราหูคอยดับจักกลืนกินสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลซึ่งพระธนบดีจะประทานโชคลาภและความมั่งคั่งให้กับสรรพสัตว์ทุกรูปทุกนามเลยก็ว่าได้นะครับต้องบอกว่าคาถาบูชาพระธนบดีก็คือโอมชัมภาราจาเลน ในเยนสวหะพระธนบดีธรรมราชาประสิทธิเมนั่นเอง ขอให้ท่าน ที่มีพระธนบดีทุกท่านนะครับ ขอให้ประสบแต่ความโชคดีมั่งมีและร่ำรวยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามและเพิ่มเพื่อนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผม และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ